สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระอีกเช่นเคยนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าแค่เดินผ่านบางที่บางสถานที่อยู่ใกล้บางคนหรือแม้กระทั่งแค่คุยไลน์กันไม่กี่ข้อความก็รู้สึกเหมือนพลังงานในตัวของเราเนี่ยค่ะถูกดึงออกไปทีละนิด หรือการไปดูข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งในโซเชียลแล้วรู้สึกว่าหมดแรง บางวันกลับมาบ้านทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรที่เหนื่อยมากเลยแต่เหมือนหมดแรงทั้งร่างกายและจิตใจ บางครั้งเราไม่ได้เศร้าเพราะว่าความคิดของเราเองนะคะแต่เพราะเราเนี่ยค่ะไปรับพลังงานของคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่หลายคนเลยนะคะในเส้นทางการตื่นรู้เริ่มตระหนักว่าพลังงานของโลกนี้ส่งผลต่อเราได้มากกว่าที่เราคิด และถ้าเรานะคะไม่มีการดูแลหรือป้องกันสนามพลังงานของตัวเองเอาไว้เนี่ยเราก็จะเหมือนกับบ้านที่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งเอาไว้แล้วลมฝุ่นหรือแม้แต่เสียงดังๆก็พัดเข้ามาแบบเต็มๆ สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือการสร้างเกราะพลังงาน ไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวโลกไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะปิดใจแต่เพราะเราต้องการอยู่ในโลกนี้อย่างมั่นคงอย่างอ่อนโยนและไม่ถูกกลืนไปกับสภาพแวดล้อม ใช้เวลาแค่วันละไม่ถึงสิบนาทีคุณก็สามารถที่จะมีความรู้สึกที่เป็นของคุณอย่างแท้จริงและมันจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไปทั้งวันได้เลยค่ะ เพราะคุณสมควรที่จะได้ใช้ชีวิตโดยที่ยังคงเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ในทุกที่ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะมีพลังงานแบบไหนอยู่รอบตัวคุณก็ตาม ในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกไปด้วยกันนะคะขอให้คุณเปิดใจขอให้คุณผ่อนคลายและปล่อยให้แสงของคุณนะคะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเกราะพลังงานคืออะไร แล้วทำไมเราต้องมี เวลาที่เราพูดคำว่าเกราะพลังงาน หลายคนอาจจะนึกถึงอะไรที่ดูเวอร์วังเหมือนพลังวิเศษจากหนังแฟนตาซี แต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ธรรมดากว่าที่คิดมากเลยค่ะ ไม่ใช่เวทมนต์แต่ว่ามันคือการดูแลพลังงานชีวิตของตัวเราเองแบบลึกซึ้งแล้วก็มีสติค่ะ ในมุมศาสตร์ของวิชาพลังงาน ทุกคนนะคะมีสนามพลังงานรอบตัว ไม่ว่าจะเรียกว่าออร่า พลังชีวิตหรือชีพจรพลังงานหรือโดมพลังงานหรือสนามพลังอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลต่อชีวิตของเราทุกวัน แต่ไม่ใช่ว่า ทุกคนที่จะมองไม่เห็นนะคะคนที่เขามีญาณหยั่งรู้มีตาที่สามเขาจะมองเห็นสนามพลังเหล่านี้ เวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก สดใสใจดี เราจะรู้สึกสบายใจโดยที่ไม่ต้องพูดอะไร แต่ถ้าเราอยู่ใกล้คนที่อารมณ์เสีย คิดลบลังเล สั่นไหว เราก็จะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างถ่วงเราเอาไว้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพลังงานส่งผ่านกันได้ พลังงานของเขามาปะทะกับพลังงานของเรา และถ้าเราไม่ได้มีเกราะพลังงานที่แข็งแรงเพียงพอ เราก็จะรับเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ดังนั้นเกราะพลังงานคือกลไกภายในที่ช่วยกรองว่าอะไรควรจะเข้ามา อะไรไม่ควรจะเข้ามา อะไรที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของเรา และอะไรที่เราควรปล่อยให้มันผ่านไป มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องปิดใจหรือว่าไปผลักไสคนอื่นนะ แต่หมายถึงเรารู้จักอยู่กับโลกใบนี้ โดยไม่ปล่อยให้โลกเนี่ยค่ะกลืนเรา คุณลองนึกภาพเวลาที่เราออกจากบ้านตอนที่ฝนตกอะค่ะ เราก็แค่ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้ากันลื่น เราไม่ได้โกรธฝน เราไม่ได้เกลียดท้องฟ้า แต่เรารู้ว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเอง อืม เกราะพลังงานก็เหมือนกันเลยค่ะทุกคน มันคือเสื้อกันฝนของจิตใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินผ่านพายุของโลก โดยที่เราอ่ะยังคงความสงบไว้ในภายในได้ และข่าวดีก็คือเราทุกคนเนี่ยค่ะ สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักพลังงานระดับเทพที่เก่งกาจ ขอแค่คุณนะคะ มีเจตจำนงที่แน่วแน่ มีสติและเข้าใจวิธี ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมาชวนคุณสังเกตตัวเอง เพราะบางครั้งนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความเหนื่อยหรืออารมณ์แปรปรวน จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ใช่ของคุณเลยก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้เศร้าจริงๆ คุณอาจจะไม่ได้หมดแรงจากการทำงาน แต่อาจเป็นเพราะคุณเปิดรับพลังงานของคนอื่น หรือสถานการณ์บางอย่างโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณลองฟังสามข้อต่อไปนี้ดูนะคะ แล้วสังเกตว่าคุณตรงกี่ข้อ สามสัญญาณต่อไปนี้นะคะ มาฟังกันเลย สัญญาณที่หนึ่ง คุณอยู่ใกล้บางคนแล้วรู้สึกหมดแรง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ แค่คุยกับคนบางคนไม่ถึงสิบนาทีเลย ยังไม่ทันที่จะเล่าเรื่องอะไรกันเลยด้วยซ้ำ แต่อยู่ดีๆ คุณก็รู้สึกเหมือนพลังชีวิตในตัวของคุณเนี่ยค่ะ หายไปหมดเลย ทั้งที่ตอนก่อนที่คุณจะไปเจอกับเขาอ่ะ คุณยังรู้สึกดีอยู่เลย ไม่มีการทะเลาะกัน ไม่มีดราม่าอะไรเลย แต่พอแยกจากกันเท่านั้นแหละ จิตใจของเรากลับหนัก หน่วง ร่างกายของเราหมดแรง หมดไฟ เหมือนโทรศัพท์แบตเตอรี่หมดในพริบตาเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า energy draining หรือพลังงานรั่วไหลค่ะ คือเราอะถูกดูดพลังจากใครบางคน โดยที่เขาอาจไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำ บางคนนะ เขากำลังทุกข์ เขากำลังเครียด หรือเขาเต็มไปด้วยพลังงานร้าย พลังงานลบอะไรก็แล้วแต่ พอเราเปิดออกมา แต่เราอะไม่มีเกราะพลังงานที่แข็งแรง พลังงานของเราก็เลยไหลออกไปรับเขาเอาไว้ โดยที่เราเองอะไม่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ เราเหมือนปลั๊กไฟที่เปิดทิ้งเอาไว้อะค่ะ ใครมาเสียบก็ใช้พลังงานจากเราได้หมดเลย พอหลายคนมาเสียบพร้อมกัน เราก็โอเวอร์โหลด แล้วก็ดับไปเลย พอจะนึกภาพออกไหมคะ ถัดไปนะคะ สัญญาณที่สอง คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยไม่ใช่ตัวเอง หลังจากที่ไปในบางสถานที่มา เคยไหมคะที่คุณไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านอาหารหรือสถานที่ใดก็แล้วแต่ แค่เข้าไปในสถานที่บางแห่ง แล้วจู่ๆรู้สึกอึดอัดหน่วงหน่วง มีอารมณ์เศร้าทั้งที่ไม่มีเหตุผลเลย ตอนแรกคุณรู้สึกดีมากเลย สดใสมีพลัง แต่หลังจากที่คุณไปอยู่ในสถานที่นั้นสักพัก จิตใจของคุณเริ่มมัว เริ่มห่อเหี่ยว เหมือนตัวเองเนี่ยถูกคลุมด้วยผ้าหนาๆ ที่ทำให้มองอะไรก็รู้สึกหม่นไปหมด นั่นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่าสนามพลังงานของสถานที่นั้นไม่สอดคล้องกับพลังงานของคุณค่ะ บางที่มีความรู้สึกเศร้า โกรธกลัว หรือเคยมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นตรงบริเวณนั้น ซึ่งพลังงานเหล่านั้นน่ะยังคงตกค้างอยู่ในพื้นที่สถานที่แห่งนั้นอยู่ และถ้าคุณเป็นเอมพาธหรือคุณไวต่อพลังงาน หรือจิตใจของคุณเปิดรับอยู่แล้ว คุณจะซึมซับมันเข้าไปโดยอัตโนมัติ เหมือนเราเป็นฟองน้ำที่ยังไม่ได้บิดน้ำออกอะค่ะ พอวางไว้ตรงไหนก็ซับน้ำตรงนั้นทันทีเลย นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความถี่พลังงานค่ะ ซึ่งเราทุกคนอ่ะก็มี แล้วก็ส่งออกรับเข้า ส่งออกรับเข้าอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีการสร้างเกราะพลังงานที่มั่นคง เราก็จะกลายเป็นคนอื่น โดยที่ไม่รู้ตัว ถัดไปนะคะ คือสัญญาณที่สาม พยายามคิดบวก แต่จิตใจเหมือนมีอะไรขุ่นมัวตลอดเวลา คุณอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจดูแลตัวเองดีมากเลยค่ะ คุณนั่งสมาธิทุกวัน อ่านหนังสือดีๆ พยายามมองโลกในแง่บวก แต่ไม่รู้ทำไม ทำไม จิตใจมันก็ยังคงขุ่นมัว หน่วง เหนื่อย เหมือนมีอะไรค้างๆอยู่ข้างใน ความรู้สึกนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความเศร้าแบบไม่มีเหตุผลนะคะ แต่มันคือพลังงานที่ไม่ใช่ของเรา เรารับเข้าเอามาเก็บไว้ในใจของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว มันอาจจะเป็นเศษอารมณ์ของคนในครอบครัว อาจจะเป็นแรงสั่นสะเทือนจากข่าวร้ายที่เราเลื่อนผ่านในมือถือ หรือเป็นบรรยากาศของที่ทำงานที่อัดแน่นไปด้วยความเครียด พลังงานเหล่านี้ค่ะ เหมือนกับเสื้อผ้าของคนอื่น ที่เราหยิบมาใส่ไว้ ทั้งที่มันไม่ได้เหมาะกับเรา ใส่นานๆเข้ามันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของของเราไปเลย จนเราเนี่ยหลงคิดไปเองว่านี่คือตัวตนของเรา ทั้งที่มันไม่ใช่เลย ถึงเสื้อผ้า หลายคนในในสายจิตวิญญาณนะคะ ทุกคนเขาจะไม่นิยมใส่พวกเสื้อผ้ามือสองกันนะ เพราะว่าพลังงานของคนอื่นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขามีพลังงานแบบใดใช่ไหม มันก็จะอัดแน่นอยู่ อยู่ในตามเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ต่อให้เราซักกี่รอบก็แล้วแต่พลังงานมันก็ยังคงสถิตยังฝังอยู่ในนั้นอยู่ ถึงแม้มันจะเบาบางไปบ้างก็ตาม เพราะฉะนั้นสายพลังงานสายจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้ามือสองกันนะคะ อันนี้เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลละกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรามาพูดมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเชื่อตามเรานะ อืม ให้เชื่อ intuition ข้างใน อะไรดี อะไรที่คิดว่าปฏิบัติแล้วดี ก็นำไปปฏิบัติดู แต่ถ้าอันไหนคิดว่า เออ ไม่ใช่อ่ะ เราพูดไม่ถูกหรือเราพูดไม่ไม่ตรงกับข้อมูลที่คุณเคยได้รับมาก็วางไว้ตรงช่องนี้ คุณไม่ต้องนำกลับไปด้วยนะคะ โอเค ไปกันต่อ จากสามสัญญาณที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นอย่างนี้แทบทุกข้อเลยล่ะ มีใคร มีใครได้กี่ข้อกันบ้าง หนึ่งข้อ สองข้อ สามข้อ เม้นให้ฟัง เม้นให้อ่านกันหน่อยสิว่าแต่ละคนมีสัญญาณเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ เพราะว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิด แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องกลัวเลย ก่อนหน้านี้เรามีทุกข้อเลย สามข้อที่กล่าวมา สามสัญญาณเนี่ย เรามีทุกข้อเลย แต่การที่เรารู้ตัวเองยอมรับตัวเองเนี่ย มันก็จะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ ที่บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมาดูแลสนามพลังของตัวเองอย่างจริงจัง เพราะการสร้างเกาะสนามพลังงานเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เพื่อปิดกั้น ไม่ใช่เพื่อแยกตัว แต่เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้เปล่งประกายอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกอะไรจากภายนอกมาดับแสงนั้นของคุณ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกสร้างเกราะสนามพลังงานภายใน สิบ นาทีไปพร้อมกันค่ะ มันง่ายกว่าที่คุณคิด แต่ลึกกว่าที่คุณเคยสัมผัสแน่นอนค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิจุดธูปเรียกเทพ แค่ให้ตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัย พื้นที่ส่วนตัว และตั้งใจจะอยู่กับตัวเองสัก สิบ นาที เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ให้คุณนั่งในท่าสบาย ไม่ต้องเกร็งนะคะ ถ้าอยู่ในที่เงียบๆจะดีมากเลย แต่ถ้าไม่ก็แค่ตั้งใจอยู่กับเสียงของเรา ลมหายใจของคุณ และพลังงานในตัวคุณเอง ไปกันที่ขั้นตอนที่หนึ่ง หายใจเชื่อมศูนย์กลางจักรวาล ให้คุณลองหลับตาเบาๆนะคะ นั่งนิ่งๆ หงายฝ่ามือทั้งสองข้างวางไว้ที่หน้าตัก หลับตาลงเบาๆ แล้วพาลมหายใจของคุณ ลงมาลึกๆจนถึงท้อง หายใจเข้าทางจมูก ลมหายใจเข้ามาลึกๆจนถึงท้อง หายใจเข้ารู้สึกถึงหน้าท้องที่ขยายออก หายใจออกปล่อยความตึงเครียดออกจากร่างกาย ครั้งที่หายใจออกจินตนาการว่ามีมวลพลังงานสีดำออกจากปากของคุณ หายใจเข้าทางจมูก ลึกลงไปให้ถึงท้อง หายใจออกทางปาก ควันสีดำดำๆออกมา ทำแบบนี้ช้าๆสักห้ารอบลมหายใจ ขณะที่คุณหายใจให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังเชื่อมโยงกับศูนย์กลางของตัวเอง ศูนย์กลางพลังงาน ศูนย์กลางจักรวาล พื้นที่ตรงกลางอก บริเวณจักระที่สี่ ที่เป็นจุดศูนย์รวมของพลังงานชีวิต ให้ความรู้สึกว่าคุณกำลังกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องหนี ไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องรีบ คุณแค่อยู่กับลมหายใจ กับพลังงานของคุณเองณขณะนี้ คุณจะเริ่มผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้คุณใช้จินตภาพสร้างเกราะแสงรอบตัวคุณค่ะ ต่อไปให้คุณจินตนาการว่ามีแสงสีทองอ่อนๆ ไหลลงมาจากจักรวาล ลงมาล้อมรอบตัวคุณอยู่เป็นสนามพลังงานสีทอง แสงนี้ค่อยๆขยายออกทีละนิดทีละนิด แล้วกลายเป็นกล่องแสงวงกลมที่ล้อมรอบตัวคุณไว้ เท่ากับว่าตัวคุณจะอยู่ท่ามกลางแสงสีทอง คุณไม่ต้องเห็นภาพที่มันชัด แค่ตั้งใจรู้สึกว่าฉันกำลังถูกโอบล้อมด้วยแสงแห่งความปลอดภัย แสงนี้คือสนามพลังงานของคุณ เกราะที่คุณสร้างขึ้นด้วยความรัก ความสงบ และความมั่นคง บางท่านนะคะ อาจจะใช้หลักการจินตนาการว่าแสงนี้ออกมาจากจักระที่สี่ หรือบริเวณหน้าอกของคุณ แล้วขยายล้อมรอบตัวคุณไว้เป็นแสงสีทอง เป็นเหมือนโดมพลังงานที่ล้อมรอบตัวคุณไว้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เรียกคืนพลังงานกลับมาที่ตัวเอง ให้คุณพูดในใจหรือว่าออกเสียงเบาๆก็ได้นะคะว่า พลังงานของฉันทุกส่วนที่กระจายไปในที่ต่างๆ ฉันขอเรียกกลับคืนมาสู่ตัวฉันในตอนนี้ ขอคืนพลังงานที่ฉันมอบให้กับสถานการณ์ คนหรือความคิดใดๆ ด้วยความรัก โดยไม่ติดค้าง คุณพูดจบคุณอาจจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันมีพลังงานบางอย่างค่อยๆกลับมา คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้น กลับมาเป็นตัวเองขึ้น นั่นแหละค่ะ มันเป็นสัญญาณที่ดี ว่าคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง ไปขั้นตอนที่สี่นะคะ ตั้งเจตจำนงหรือ intention ค่ะ ด้วยคำพูดที่ทรงพลัง อาจจะพูดว่า เจตจำนงคือหัวใจของทุกการป้องกันพลังงาน ถ้าใจคุณนิ่งและแน่วแน่นะคะ พลังงานไหนก็สั่นคลอนคุณไม่ได้ คุณอาจจะพูดแบบประโยคง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อย่างเช่น ฉันขออนุญาตสร้างเกราะพลังงานของฉัน เพื่อปกป้องสนามพลังงานของฉัน จากสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับแสงของฉัน ฉันขอเปิดรับเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับความรัก ความสงบ และความเป็นจริงอันสูงสุด ขอให้สนามพลังงานนี้ปกป้องฉันด้วยเทอญ ประมาณนี้คุณสามารถที่จะไปแอพพลายประยุกต์เป็นคำพูดของคุณเองได้เลยนะ อืม หรือใครมีครูครูบาอาจารย์นะคะ ก็อาจจะน้อมพลังครูครูบาอาจารย์มาป้องกันก็ได้ หรือบางคน advance ไปกว่านั้นอาจจะอัญเชิญเทพที่ศักดิ์สิทธิ์เขาเรียก ศาสนาคริสต์ก็เป็นพระเยซูคริสต์เจ้านะคะไว้ตรงบริเวณหน้าผากหรือศาสนาพุทธก็จะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญมาไว้บริเวณหน้าผาก ด้านหลังก็จะเป็นครูครูบาอาจารย์ที่นับถือนะคะอาจจะเป็น หลวงปู่มั่นหรือหลวงพ่อโตหรือใครก็แล้วแต่ที่ที่มีครูครูบาอาจารย์ก็อัญเชิญมาไว้ด้านหลังด้านหลังศีรษะนะคะส่วนด้านขวาศีรษะก็อาจจะอัญเชิญเป็นเทพที่ปกป้องอย่างเช่นท่านมิคาเอล หรือหรือด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายก็อาจจะอัญเชิญเกี่ยวกับพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้าพระ โพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะหรือท่านใดที่แต่ละท่านนับถืออัญเชิญน้อมมาก็ได้นะคะสำหรับคนที่ที่ advance ไปกว่านั้นนะคะแต่ถ้ายังไม่ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรทำตามที่เรา แนะนำเบื้องต้นไปก่อน ต่อไปขั้นตอนที่ห้านะคะ ให้คุณปิดท้ายด้วยการขอบคุณและปล่อยวาง สุดท้ายนะคะก็คือให้คุณเนี่ยยิ้มน้อยๆเบาๆ กับตัวเองและพูดว่าขอบคุณ พูดว่าขอบคุณกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณที่คุณตั้งใจดูแลพลังงานของตัวเองขอบคุณที่คุณกลับมาเชื่อมโยงกับหัวใจของตัวเองอีกครั้ง จากนั้นนะคะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆอีกครั้งนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆก็ค่อยๆลืมตานะคะพร้อมกับความรู้สึกใหม่ในตัวคุณ คุณไม่ใช่คนเดิมในตอนที่คลิกมาดูคลิปนี้อีกต่อไป เพราะตอนนี้คุณได้สร้างเกราะแห่งพลังงานที่เป็นของคุณแล้วจริงๆแนะนำให้ทำทุกวันนะคะช่วงเช้าหลังตื่นนอนมานะคะก็สร้างเกราะคุ้มครองตัวเองไว้ตลอดวันเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะมันเป็นพิธีกรรมที่ง่ายมากๆใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งอะไรนอกเหนือจากตัวคุณเองเลย ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปหลังจากฝึก ลองเล่าในคอมเมนต์ได้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะทุกครั้งที่คุณแบ่งปันก็เท่ากับว่าคุณได้ส่งพลังงานดีๆกลับคืนสู่จักรวาลเช่นกัน จะบอกทุกคนว่าการสร้างเกราะพลังงานไม่ใช่แค่การกันพลังงานลบไม่ให้เข้ามาเท่านั้นนะคะแต่มันคือการกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสงบแล้วก็มั่นคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยภายในตัวเราที่เราเนี่ยสร้างขึ้นได้เองไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวเราก็ตาม และเมื่อคุณฝึกสิ่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะคุณจะเริ่มสังเกตได้เลยว่า พลังของคุณน่ะจะค่อยๆเปลี่ยน คุณจะไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิมคุณจะไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ของคนอื่นเหมือนที่เคยเป็น และที่สำคัญที่สุดคุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรเป็นของคุณและอะไรที่ไม่ใช่ มันอาจจะดูเหมือนแค่สิบนาทีนะ แต่ว่ามันคือสิบนาทีที่คุณเลือกจะใส่ใจพลังงานของตัวเอง และเชื่อเถอะ พลังงานเล็กๆเนี้ยค่ะ เมื่อคุณทำซ้ำบ่อยๆอ่ะ มันจะกลายเป็นสนามพลังชีวิตใหม่ของคุณไปโดยอัตโนมัติเลย ทีนี้ก็อย่างที่บอกไปสร้างกรอบตอนเช้าทุกวันก่อนที่คุณจะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าในระหว่างวันคุณเจอเหตุการณ์อะไรที่เข้ามากระทบคุณแล้วคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณร่วงหมด หรือว่ามันดาวมันอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แสดงว่าสนามพลังของคุณรั่วแล้วนะ ไอ้ที่สร้างไว้มันอาจจะรั่ว เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ก็แค่หาพื้นที่สงบสงบแล้วสร้างใหม่นะคะ อันนี้มันจะคอยคุ้มครองป้องกันคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาเป็นบททดสอบหรือเข้ามาในชีวิตของคุณมากระทบคุณนะคะ ไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครฝึกแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ได้นะคะ เราอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่เมนเข้ามาเราอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอด <laughs> เออ มีพี่บางท่านนะเม้น เม้นหาเราทุกคลิปเลย เรา เราเห็นนะ เราขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณจริงๆ ช่องนี้มันอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะ แต่ก็เราอยากให้ทุกคนเข้มแข็ง เราอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุข แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองที่แท้จริง กลับมาจดจำตัวเองได้ว่าเพื่อนๆอ่ะ เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อที่จะทำอะไร แล้วก็จะต้องทำอะไรต่อหลังจากนี้ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในที่แท้จริงของเพื่อนๆเองได้ แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่หลงทางกันอีก แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านอย่างแท้จริง ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน <laughs> ซึ้งมาก <laughs> ซึ้งมากวันนี้ โอเค ก็ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ